กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมา
เราดูกันการทดลองแรกจะเกี่ยวกับน้ำแข็งแห้ง อันนี้เราต้องเคยเห็นเพราะอะไรรู้ไหม
น้ำแข็งแห้ง
ใช่
อะไรนี่
ถ้าเราซื้อไอศครีมมาเขาจะให้อันนี้มาให้เราซื้อให้ซื้อเยอะ
เคยเห็นไหม
ไอศครีมเลย
ไอศครีมอีกอย่างนึงคือในตู้รถไอศครีมใช่ไหมจะมีด้านข้างเนี่ยจะเป็นอะไรก็เป็น dry ice นี่แหละ
อืม
ทำไมถึงใช้ dry ice ครับเพราะน้ำแข็งก้อนเนี่ยมันทำมาจากแก๊สมันจะระเหยเป็นแก๊สเสมอเพราะฉะนั้นของจะไม่เสียคิดสภาพไปใช้น้ำแข็งธรรมดาเกิดอะไรขึ้นเลยมันก็จะระเหยกลายเป็นน้ำมันก็จะเน่าหมดเลย
น้ำละลาย
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งนี้นะครับทำมาจากแก๊สแก๊สที่ทำคือแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ครับแก๊สที่เราหายใจออกนะครับด้วยความเย็นติดลบ 78.5 องศาเพราะฉะนั้นใครแตะเกิน 3 วิ
เย็นเจี๊ยบ
อืม
เริ่มเจ็บ 5 วินาทีนิ้วจะติดกับน้ำแข็งแห้งเลยแต่สามารถแตะได้แบบนี้ไม่เป็นไร
จับได้ไหม อ่า
วินาทีเดียวลูกๆไม่เป็นไรโอเคไหมอ่ะลอง
หนูจับได้
แป๊บเดียวนะอ๋อ
รู้สึกยังไงบ้าง
เย็นไหม อ่าเย็นมากเลย
สำหรับ
อืม
ผู้ใหญ่อาจจะเคยโดนผมก็เคยโดนและเจ็บมากๆทีนี้ครับความเร็วของการระเหยขึ้นอยู่กับอุณหภูมิที่มันอยู่ตอนนี้อุณหภูมิห้องความเร็วจะประมาณนี้ทีนี้พี่จะใส่
อืม
น้ำร้อน100 องศาเลย
โอ้
เย็นมากๆเจอร้อนมากๆเป็นยังไงมาดูกัน
โห ว้าว
โอ้
เปลี่ยนสถานะ
ขอเล่นดูนะ
โอ้ไม่
เปลี่ยนสถานะเพราะอุณหภูมิ
โอ้อย่าเพิ่งลุกลูก
เดี๋ยว
มันสูงกว่า
น้ำร้อนน้ำร้อน
อ่าอย่าเพิ่ง
อุณหภูมิมันสูงกว่าครับมันเลยเปลี่ยนสถานะด้วย
น้ำร้อน
ว้
นั่นเอง
โอ
าว
้
ร้อนมาก
ร้อนมาก
เมจิ
หนูเข้าไปใกล้ได้ไหมถามพี่ก่อน
ได้
เดินไปดูซิ
จับควันได้จับควันได้
จับควันได้นะ
จับกันได้
ทีนี้เพิ่มความสนุกพี่จะใส่นี้ลงไป
มันคืออะไรอ่ะ
เราสามารถทำตามได้เลยก็คือสบู่เหลว
สนุกมากเลยอ่ะ
โอ้คือสบู่เหลวดูสิอุ้ย
ปึ้ม ปั๊มเดียวพอ
อุ้ย ดูสิ
เราจับ
อู้มันคืออะไรอ่ะ
อุ้ยเอ้ยเรนนี่
อุ้ยมันคืออะไรดูในกระมังพี่สิ
ในกระมังมีอะไรอ่ะ
มันก็จะเป็น bubble มาแล้ว
ว้
ว้า
ปึ้มปึ้ม
าว โอ้
เราอยากทำอันนี้ใช่ไหม
เล่นบับเบิ้ลเลย
เราใช้แค่น้ำเปล่า
อืม
dry ice แล้วก็สบู่เจาะอย่างนี้เลยแต่แนะนำ
เย็นไหม
เย็นมากเลย
ให้ใช้น้ำธรรมดาดีกว่านี้จะอุ่นๆนิดนึงอ่ะลองแตะดู
อืม
ตักได้
แต่ตบมันพี่ดิ
ข้างบนข้างบนนะ ข้างบนอย่างนี้
ตบข้างบนเนี่ยข้างบนข้างบนข้างบนกระมังกับพี่ข้างบนน่ะข้างบนข้างบน
อย่างนี้ นั่นแหละ
เออ
อย่างนี้ปุ๊บ
เออ
ออกอย่างนี้แล้วก็ตบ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 
ตบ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 เออ
โอ้โห
เอาข้างบนข้างบนสิข้างบนข้างในข้างในอ่ะ
โอ้โห
มันตบหากล้องก็ได้นะ
เออว้าวน่ารักจังเลย
ว้าว
สุดยอดจังเล
bubble เต็มเลย
ยว้าวมันชอบเล่น bubble ใช่ไหม อืมโอ้
น้องน่าจะชอบเพราะส่วนมากจะชอบ bubble มาก
เด็กชอบ
ทำตามได้เลยไม่อันตรายด้วยอันนี้เล่นที่บ้านได้
ใช่
โอเค
พี่เรนนี่ชอบปะปูด
อะไรนะ
เรนนี่ชอบ bubble
ทีนี้ครับ
อ่า
เดี๋ยวเราจะ มาชิมน้ำแข็งแห้งกัน
พอแล้ว มานั่ง มาแม่มีทิช้ชู่เปียก
โอ
แม่ทำ
มาวิธีการชิมนะครับเราไม่สามารถชิมในรูปแบบ
อ่ะ ถู
ของแข็งได้ติดลิ้นทันทีนะครับแต่ถ้าเปลี่ยนสถานะให้มันเป็นแก๊สเราสามารถชิมได้
โอ้ชิมรสชาติเหรอ
เดี๋ยววันนี้พี่จะมาเปลี่ยนสถานะมันก่อนให้มันเป็นแก๊สเราใส่ไปเรียบร้อยแล้ว ดูนี่
ดู
ใช้ลงไปเลยจุ่ม
หรือว่า
ดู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 
อื ม
โอ้ โอ้
โอ้เหมือนโวคาโนเลย
โอ้
เหมือนว่าคันเนอร์
วิธีการชิมก็อ้าปากแลบลิ้น
ขอไปจับดูหน่อยขอจับดูหน่อย
โอ้
ขอจับดูหน่อย
ดูพี่ดูพี่
ดูพี่ดูดูพี่
ขอจับดูหน่อย
ดูนะ ทีนี้เราต้องเปิดปากก่อนแล้ว
อ้าปากอ้าปาก
เราต้องชิม
อ่ะชิมชิมรอชิม
ไม่ยอมชิม
รอชิม
ว้าย
เย็นเย็น
ว้าย
รอชิม
ยำยำรสชาติเป็นยังไง
เหมือนอะไร
เป็นไงเหมือนอะไรรสชาติเหมือนอะไรบอกพี่สิ
อะโวคาโด
อะโวคาโด
ผิด
รสชาติเป็นยังไงเอ้า
เนี่ยอะโวคาโดเลย
อ๋อเหรอ
อะโวคาโดเหรอ
ผิด มันเหมือนกับโซดา
โซดาเหรอ
เพราะว่าโซดาคือน้ำอัดแก๊ส
อ๋อ
อันนี้เรามีอะไรคาร์บอนไดออกไซด์แก๊สอยู่แล้วก็คือไอ้คาร์บอนไดออกไซด์ที่เป็นของแข็งครับเราแค่ใส่น้ำร้อนลงไปมันก็เลยเหมือนโซดาโอเคไหมครับทีนี้
ทำไมพ่อยืนดูแล
ดูพี่ทำอะไรก่อน
อย่าไปใกล้มาก
เราจะมาดูแรงดันด้านในแก้วกันรอบนี้เราต้องนั่งแล้ว
นั่งครับ
เพราะมันมีแรงดันแล้ว
มานั่ง พี่บอกว่ายืนให้ยืน
สังเกตนะเมื่อแก๊สด้านในเต็มนะครับแก๊สจะหาทางออกเสมอใช่ไหม
นะเห็นไหม
โอ้โห
ครับทีนี้พี่จะปิดรู
มานั่ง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 
ทั้งหมดของมัน
โอ้ปิดรูแล้วเกิดอะไรขึ้น
โอ้โห
ปิดรูทั้งหมดแล้วก็รูนี้ด้วย
อุ้ย เฮ้ย
อุ้ย ดูแล้วเอ้ย
ขอไปจับด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
โอ้โห
ทีนี้พี่จะบอกว่าถ้าเป็นแก้วธรรมดาแตกไปแล้วแล้วจะเป็นแก้วทดลองสำหรับการทดลองนี้เลยนะครับ ดูใหม่อีกรอบ
ดูใหม่อีกรอบนะ
เฮ้ยดูนะ
รอบนี้แรง
ดูนะดูนะ
เฮ้ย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 
ขึ้น
ดูนะ
อู้
ว้าว
อันตราย
ว้าว
อันตรายไหมแบบเนี้ย
อันตรายมาก
อันตรายมา
อันตรายมาก
ก
ทีนี้ครับจบสำหรับน้ำแข็งแห้งน้ำแข็งแห้งคืออะไรน้ำแข็งแห้งคือคาร์บอนไดออกไซด์ที่เป็นของแข็ง ทีนี้จะเป็นสิ่งที่เย็นกว่าน้ำแข็งแห้งถึงเกือบ3เท่าแล้วกันเกือบ3เท่าครับความเย็นติดลบ 195.8 ตีไปลบ200เป็นสิ่งที่เย็นที่สุดในโลก ไนโตรเจนเหลว
ว้าวเลยทีนี้
ว้าว
โอ้เย็นกว่าน้ำแข็งแห้งเมื่อกี้อีก
เย็นกว่าอีกเมื่อกี้
เย็นกว่าเยอะเลย
โอ้นี่ไนโตรเจนเหลวเดี๋ยวรอก่อนนะ
อ่ะ
โอเคแล้วเหรอ
ใช่
ใช่
อันนี้ระวังกระเด็นเข้าตาด้วยนะ
อันนี้ตึงสุดแล้วอนุญาตให้แตะเฉพาะควัน
ระวังกระเด็นเข้าตาด้วยเหรอ
แค่ควันควันได้ไม่เป็นไร
แค่ควัน
อุ้ยควันยังเย็นเจี๊ยบเลยใช่ไหม
ควัน ควันยังเย็นใช่ไหม
อ่า
โอ้มีชิมควันด้วย
ชิมควันได้ด้วยเหรอ
ชิมควันได้ควันไม่เป็นไรเลย
อย่าเข้าไปใกล้นะลูก
อะไร
ควันมันเย็น
อร่อย
มาโซดาเนี่ย
เหมือนโซดาแล้วเหรอโอ้
โซดาอีกแล้วเหรอ
โซดาเลย
เมื่อกี้ยังอะโวคาโด5 รอบ
โอเคทีนี้ครับเรามาดูความอันตรายของไนโตรเจนเนี่ย
อุ้ยดูสิดอกไม้
เฮ้ย
อันนี้คือ
ดอกไม้เหรอ
เฮ้ย
ดอกอะไรอ่ะ
ดอกกุหลาบนุ่มๆเลย
ดอกกุหลาบ
เฮ้ย
เร็ว
อ่ะ ดอกกุหลาบน้ำนวลนี้เมื่อเจอกับไนโตรเจน 20 วินาทีจะเกิดอะไรขึ้นอันนับพร้อมกันเริ่ม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20
สาม
อุ้ย
โอ้ คุณระวังระวัง
ลองค่ะ ดูอ่ะดูอย่างเดียวอย่าพึ่ง
อ่ะ ปกติพี่ไม่ให้ใครทำเลยรอบนี้พี่ให้เรา มัน private เกินมา
มา private มาก
นี่
อ่ะไป
เลย
บีบอย่างนี้นะบีบแบบพี่นะแล้วหนึ่งสองสามอย่างนี้
อุ้ย
แล้วก็ปล่อยอย่างนี้เลยอ่ะเราทำอันนี้
อุ้ย
โอ้
เอาจัดการเลย
บีบเลย
เอาบีบดอก
บีบ
นั่นแหละแรง
ว้าว
แรง
ๆเป็นไงกรอบไหม
โอ้ ยเย็นมากเลยอ่ะ
เย็นมากอ่ะลองแตะนี่ดูลองแตะดูลองแตะดู
เย็นมากเลย เย็นไหมลองเย็นไหมลองจับดูสิ
เย็นมากเลย
เย็นมากเลย
อื
ควันควันนี้มันเย็นมากเลย
ม
ใช่อ่ะทีนี้เราพี่จะใช้กับมือพี่มั้ง
อ่า
พี่จะจุ่มมือพี่ลงไป
เฮ้ย
เฮ้ย
ได้ไหม
ได้ไหม
ได้ไหมจุ่มลงไปได้ไหม
จุ่มได้ไหม
ดูพี่นะ
ไม่น่าจะได้นะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูพี่ดูพี่จุ่มได้ไหม
ไม่น่าจะได้นะ
จุ่มได้ไหม เฮ้ย
เร็วไม่เป็นไร
อ๋อ
ถ้าเร็วๆจะไม่เป็นไรเลยครับเพราะไนโตรเจนเหลวเนี่ยทำมาจากไนโตรเจนแก๊ส
อ๋อ
ความเย็นติดลบเท่าไหร่ที่พี่บอกไปเกือบลบ200ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเมื่ออยู่ในอุณหภูมิที่สูงบวกกับอุณหภูมิร่างกายของเรานะครับ สังเกตนะผมจุ่มลงไปมันระเหยกลายเป็นแก๊สไปแล้ว เดี๋ยวทำให้เห็นชัดๆเลยนะครับถ้าเทลงมาอย่างนี้
อืม
สังเกตนะมันกลายเป็นแก๊สไปแล้ว ก็เลยไม่เป็นไรแถมมือพี่แห้งด้วยเพราะมันคือแก๊สในรูปแบบของเหลว
อืม เลย อืม
ลองกัน
แก๊ส
ห่อเจ็บไม่ห่อไม่เจ็บ มาเรา
อ่ะแบมือ
ลองไหม
ลองไหมพี่เรนนี่ลองไหม
มาเร็วแบมือ เอาข้างซ้ายอ่ะเพราะว่าข้างขวามือมีแผลเย็นไหม
ปึ้มปึ้มปึ้ม
เฮ้ยเย็นไหม
อุ้ยเย็นไหม
เย็นไหม
คุณพ่อลองไหมครับลองได้นะ
เฮ้ยเย็นมากเลย เฮ้ยเย็น
อ่ะทีละคน
มา
โอ้ยเย็นเย็น
เย็นมาก
โอ้ยแต่เย็นมากเลยอ่ะ
เย็นมากเลย
เย็นจริงๆด้วย
เย็นจริงๆอ่ะขอ
แต่
อุ้ย
จับมากินเลย
อ๋อ
มันแค่รู้สึกเย็นเฉยๆโอเคทีทุกคนนั่งที่
โอ้
อ่า
นั่งต่อ
เราชิมทุกอย่างเลย
นักชิม
นักชิมนักชิม โอเคทีนี้ครับ
สนุกไหม
จะเป็นสิ่งที่บางกว่ามืออีก
ว้าว
ลูกโป่งลูกโป่งนี้พี่บอกเลยว่าพี่เป็นคนเป่าลงไปเมื่อเจอกับความเย็นติดลบเกือบ200จะเป็นยังไงเรามาดูกัน
แตกเปล่า
แตกเปล่า
เหี่ยวหรือแตก
มันจะแตกไหม
หรือพอง
รอบนี้จะไม่แตกไม่ได้เป็นอะไรกับลูกโป่งเลยแต่เป็นแก๊สด้านในลูกโป่งเกิดอะไรขึ้นกับแก๊สด้านในลูกโป่ง
อืม มันหด
แก๊สยังอยู่ที่เดิม
มันหดตัวเปล่า
ถูกเลยมันหดตัวครับ
อืม
หดตัวกลายเป็นอะไรดูนะครับ1 2 3
ดูซิมันกลายเป็นอะไร
อ้าว
เห็นของเหลวด้านในไหมครับของเหลว
โอ้ยมีน้ำข้างในด้วย
โอ้
ไม่ใช่ของเหลวจากนี้ที่เข้าไปนะเป็นแก๊สข้างในอยู่แล้วแต่เปลี่ยนสถานะ
อื ม น้ำลายเลยนี่เปล่าเนี่ย
โอ้โห แล้วนี่ดูสิ อุ้ยมันพองขึ้นมาแล้วอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ดูสิ
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยมันพองขึ้นมาแล้ว อ้าวทำท่าเดิม
ทำไมถึงแบบนี้ทุกคนฟังนะ
บาทหรือเปล่า
เหมือนที่เราเรียนมาเลยหายใจเข้ามีแก๊สอะไรออกซิเจนหายใจออกแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเวลาเราหายใจเข้าเนี่ยแก๊สที่เยอะที่สุดคือแก๊สไนโตรเจนครับ
อืม
ไนโตรเจนอยู่ในอากาศรอบๆของเราอยู่ถึง 78% หายใจเข้าเข้า 78 ออกไอไนโตรเจนก็ยังออก 78 ใช่ไหมครับคาร์บอนไดออกไซด์ออกแค่
อืม
4% เองออกซิเจนออกเยอะกว่า 16% เนี่ย
อืม
เพราะฉะนั้นเราเป่าแก๊สอะไรเยอะสุดก็เป็นแก๊สไนโตรเจนเมื่อแก๊สไนโตรเจนด้านในเจอกับความเย็นต้องถึงนะครับความเย็นต้องถึงมันหดตัวกลายเป็นของเหลวแต่เวลาดึงออกมาในอุณหภูมิห้องของเหลวเมื่ออยู่ในอุณหภูมิห้องพุ่ง
อ๋อ ของเหลว ว้าย
ว้าย เย็นเจี๊ยบเย็นเจี๊ยบ
เย็นเจี๊ยบเย็นเจี๊ยบเลย
ก็ระเหยกลายเป็นแก๊สปุ้ง
ว้า ว
ระวังระวังระวังเลยนี่เลยนี่
ระวังระวังเลยนี่ระวังเลยนี่ระวัง
ระวังระวัง
นี่ระวัง
อุ้ย
เฮ้ย
โอ้ เย็นมาก
เย็นมากเลย
มากเย็นมาก ทีนี้เราเพิ่มมาความอันตรายดีกว่า
อ่ะนั่งนั่ง
เมื่อกี้เป็นแก๊สในอากาศเราใช่ไหมที่เติมเข้าไปรอบนี้จะเป็นไนโตรเจนอย่างเดียวนะครับลบ200ใส่ลงไปในลูกโป่งแบบนี้
ว้าว
ดูกัน นิดเดียวพอไม่ต้องเยอะ
อืม
สังเกตนะแค่วินาทีเดียวแต่ตรงนี้แข็งไปแล้ว เพราะฉะนั้นมันจะไม่พองเด็ดขาด
อืม
โอ้
คนนี้ มันนางไม่กลัวไง
ตกใจหมดเลย
เราตกใจ
อันตรายสุดๆทีนี้
อันตราย นะ
พี่หนูมีถุงมือแหละถุงมือใช้ได้ไหมดูกัน
ดังโป้งเลย
หนูซื้อถุงมือมานี้ได้หรือเปล่าดูนะครับ แข็งเลยไม่ปลอดภัยดูนะอันนี้ไม่โดนจะเสียงเป็นอย่างนี้อันที่โดนเป็นอย่างนี้
แข็งโป๊ก โอ้โห
พี่คะหนูซื้อ
ตุ กุ
หนาๆมาเลย หนูซื้อหนาๆมาหนูใส่ได้ไหมดูกันอันนี้หนาสุดละ
อืม มือหนานะ
โดนไนโตรเจนเป็นยังไงดูสิ โอ้โห
แข็งโป๊กเลย
ก็ไม่ปลอดภัยอยู่ดี
แข็งเป๊กเลย
อันตรายมากๆทีนี้ครับจริงแล้วมันไม่ใช่แค่อันตรายอย่างเดียวนะจริงๆแล้วในอุตสาหกรรมอาหารเนี่ยไนโตรเจนเหลวในการใช้ในการทำไอศครีมด้วย ไอศครีมแต่ถ้าตามตลาดที่เราเห็นก็จะเป็นไอติมผัดนะครับใช้ไนโตรเจนเรียกความเย็นให้กระทะด้านบนแล้วก็จะเป็นเทลงมาเลยแล้วก็สัมผัสนั่นก็จะเป็นไอติมผัดเหมือนกันใช้ไนโตรเจนเหมือนกันโอเคทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูอันนี้กัน
อืม ดูดูสิดูสิ โอ้มันเป็นน้ำแข็งเลย
ควันของความเย็นเป็นยังไงดูกัน มีใครสังเกตไหม ดูนะ
ไหนอะขอจับดูหน่อย
ว้าว
ควันของความเย็นจะลงต่ำเสมอครับเพราะมีน้ำหนักที่มากกว่าน้ำหนักของอากาศรอบๆส่วนควันของความร้อนตามเผาไฟไหม้เป็นไง
โอ้ โอ้ ลอยขึ้นข้างบน
มันจะลอยขึ้นสูงเสมอเพราะมีน้ำหนักที่เบากว่า ทีนี้จะเป็นการทดลอง ไฟบนมือ
เอาถอยออกมาก่อนถอยออกมาก่อน
นั่งมานั่งไฟเออร์แล้ว
รอบนี้ไฟบนมือและเด็กๆก็จะถามว่าพี่ครับมันไฟเย็นหรือเปล่ามันไม่ใช่ไฟเย็น
โอ้ย
เฮ้ย
มันคือไฟจริงๆเลยทีนี้สิ่งแรกที่ต้องมีคือน้ำเปล่าใส่น้ำเปล่าลงไป
อุ้ย
และตามด้วย สบู่เหมือนเดิมครับ1 2 3 4 5และคนให้เข้ากัน สิ่งสำคัญถ้าเราอยากเล่นกับไฟนะครับต้องมีแก๊ส อันนี้จะเป็นแก๊สหุงต้มครับ แก๊สที่เราทำกับข้าวกันในถังแก๊สปิกนิกเติมลงไปแก๊สไวไฟ
เหมือนที่เราไปดูนะ เหมือนที่เราไปดูใช่ไหม
อย่างหนึ่งนะครับแก๊สไม่มีกลิ่น
ใช่ค่ะ
ไม่มีสีแต่ที่มีกลิ่นนะครับเวลารั่วเนี่ยเพราะว่าบริษัทเขาจะใส่ลงไปเมื่อเกิดเหตุการณ์รั่วเนี่ยเกิดเหตุการณ์อันตรายนะครับเราจะได้สัมผัสถึงได้รู้ถึงมันได้ว่าเอ้ยมันรั่วนะแต่จริงๆแล้วมีไหมไม่มี พี่จะเผามือพี่ก่อนแล้วกัน
ว้าวรอดูนะ อ่า นี่จะเผาแล้ว
ว้าว
ว้า ว
อื
ไม่เจ็บเลยแค่อุ่นๆเฉยๆดูใหม่
ม
ร้อนไหม
รอบนี้
สวย
อืม
อันตรายมากเลยเหรอคะ
อันตราย
อันตรายมากนิดหน่อย
ว้าว
ทำไมถึงไม่เป็นไรเลยเพราะพี่จุ่มลงไปในน้ำเย็นแล้วอันนี้คือเหตุผลแรกส่วนเหตุผลที่2นะครับเหตุผลหลักคือไฟจะเผาเฉพาะสิ่งที่มีแก๊สอยู่ด้านในเมื่อแก๊สหมด ไฟก็ดับเผาเฉพาะอะไรเผาเฉพาะแก๊สที่อยู่ในฟองไม่ใช่มือการทดลองนี้จะอันตรายก็ต่อเมื่อสะบัดครับเวลาพี่จุดปั้มสะบัดมือเลยเหมือนกลัวจริงๆแล้วยังไม่ร้อนเลยนะครับสะบัดก่อนปั้มฟองติดเสื้อ
อืม
เสื้อติดไฟ
ลุกไหม
มันก็จะไหม้หมดเลยแต่พี่มีถังดับเพลิงอยู่ข้างพี่จะช่วยฉีด วิธีการทดลองของมันนะครับจุ่มลงไปน้ำ10 วินาทีลึก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วก็รอตรงนี้แล้วเดี๋ยวพี่จะตักอันนี้ให้ยังไงก็ไม่เจ็บคุณ
ลองไหม
หมดในน้ำเสร็จเรียบร้อย
ลองไหม
คนแรกมา เราไม่เลย
ลองไหม
ลองไหม
กล้าไหม
กล้าไหม
ไม่กล้า
โอเค
ไม่กล้าเหรอ
ให้ใครให้ป้าอ่ะป้าโชว์
ให้ป๊าป๊าช่วยไหม
ให้ป้าโชว์
โอเคเดี๋ยวลงไปในน้ำ10 วินาทีเลยครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มาขึ้นมาเลยเดี๋ยวรอตรงนี้ครับ โอเค โอเค 1 2 3
ว้าว
จุ่มลงไปในน้ำคนต่อไป
ร้อนนะ
ว้า
แม่แล้วนี่แล้วนี่ไปเร็ว
ว
มา
ไปจุ่ม
10 วิลึกเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 มาเดี๋ยวพี่จับมือให้
อย่าสะบัดนะลูก อ่า
พี่จับมือให้ปึ๊บ
ถ้าร้อนเอามือจุ่มน้ำนะ อย่าสะบัดนะลูก
1 2 3
ว้าวอุ้ย
โอ้เลยนี่
this magic
และจุ่มลงไปในน้ำ
ไปเล
โอ้
ย
magic
เป็นไงมือเป็นไรไหมมีรอยไหม้หรือเปล่า
ว้าวร้อนไหม มือร้อนไหมพี่นี่
มีรอยไหม้ไหม
ไม่มีร้อนไม่เลย
ร้อนไหม
ไม่มีรอยไหม้เลย
ไม่มีร้อนไม่เลยแม้แต่นิ่ดเดียวเลยเหรอ
ใช ไม่มีเลย
3 4 5 6 7 8 9 10โอเคครับ เพราะไฟมันเผาอะไรมันไฟมันเผาแก๊สตุ่ม
เดี๋ยวไม่เป็น
ว้
ว้
อะไร
าว this magic
าว
นี่ ผียังอยู่
ว้า ว
ยังอยู่ไหมมืออ่ะ
เลย
มืออยู่ไหม
ดูสิ
อ๋อ
ดูดิ มือยังอยู่เปล่าดูดิ
ยังเด้งอยู่เลย
โอเค โอ้ยมือยังอยู่ โอ้ มือพ่อก็อยู่
แม่นึกว่ามือหายแล้วยังอยู่
<laughs>
โอเคทีนี้
มันเป็นวิทยาศาสตร์ไง
ใช่
ใช่เป็น
เป็นวิทยาศาสตร์ไง
แล้ว
เรามาดูทอร์นาโดไฟกัน
โอ้
เราจะไปเจอทอร์นาโดลมใน museum ในนี้จะเป็นทอร์นาโดไฟ ดูนะครับการทดลองนี้เนี่ยสวยไม่อันตรายชื่อมันน่ากลัวเฉยแต่จริงๆแล้วไม่น่ากลัวเลยเราใส่แค่แอลกอฮอล์สำหรับล้างมือนะแอลกอฮอล์ล้างมือเราเลยใส่ลงไป 75% แอลกอฮอล์
อืม
แล้ววางไว้ตรงกลาง ปึ๊บ ได้จุดไฟเลย
รอดูนะ ปึ๊บ
ต้องเติมน้ำเข้าไปอีก
ว้าว
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับแต่ถ้าหมุน
โอ้
อุ้ย
โหพี่นี่
นี่
มันจะเกิดเป็นทอร์นาโดเลย
ทอร์นาโดเป็นเกลียวไหมมันเป็นเกลียวเกลียวไหมดูสิ
โอ้โห
เรีย
โอ้โห
เลย
ว้าว
สวยงามมาก อ่ะพี่ร้อนไหม
ทำไมถึงเกิดเป็นทอร์นาโดนะครับเพราะเวลาพี่หมุนเนี่ยออกซิเจนที่อยู่รอบๆเนี่ยจะมารวมอยู่ตรงกลาง
มาเป็น ใส่
ไฟเลยเผา ออกซิเจนเลยเกิดเป็นทอร์นาโดไฟ
ว้าว
ทำไมมันมีสีอะไรอ่ะ
เมื่อหนูก็มีความพิเศษ
เรามาลองดูนี่กัน
เฮ้ยไหนนี่ดู
ดูพี่ดูพี่ เฮ้ย
ว้าวโอ้โห้
โอ ยร้อนไหม
ว้าว
ร้อน
โอ
หนูทำให้มันเย็นลง้
ทำให้
ทำให้มันอุ่นทำให้มันอุ่นให้มันเย็นลง
หนูมีมือวิเศษ
เออ
หนูใช้พลังวิเศษเหรอ
ในนี่มีพลังเอลซ่า
มีพลังวิเศษที่พี่มีพลังไฟ คิดดูนะครับจริงๆแล้วเหตุผลหลักของทำการทดลองเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับทอร์นาโดส่วนมากจริงจะเกี่ยวกับการดับไฟครับวิธีการดับไฟคือผมบอกไปแล้วไฟต้องการ3อย่างมีออกซิเจนที่ผมบอกแล้วหนึ่ง มีชนวนแล้วก็มีความร้อนฟังนะครับชนวนความร้อนออกซิเจนอยากดับไฟเอาสิ่งใดสิ่งหนึ่งออกดับทันทีเช่นเราอยากเอาออกซิเจนออกใช้อะไรดับไฟครับก็เป็นถังดับเพลิงฉีดหรือไม่ก็เป็นผ้าชุบน้ำหรือไม่ก็เป็นทรายถมลงไปเลยดับทันทีเพราะไม่มีออกซิเจนอยู่รอบๆถ้าใช้น้ำล่ะ
ไฟมัน
อันนี้คือเหตุผลสำคัญนะครับที่เกิดเหตุการณ์ อันตรายถึงชีวิตเพราะการดับไฟนี่แหละใช้น้ำดับไฟครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือน้ำนะครับจะเอาความร้อนออกถ้าน้ำใช้แล้วไม่มีความร้อนมันยังคงอยู่นะครับ
นี่ดูนะ
มันจะ แรงขึ้นเพราะในน้ำมีส่วนผสมของ
โอ้
ออกซิเจน
yes
โห
ดูนะอัน นี้พี่ใส่เยอะกว่าชนวนแล้วนะ พี่ใส่เยอะกว่าแล้ว
โอ้
โอ้
สังเกตดูนะ
โหไม่ลุกเลยนี่
โห
ทำไมน้ำ
แล้วก็ไปติดด้านข้างด้วย
ทำไมไม่ดับ
จากที่มันไม่โดนแต่เมื่อความร้อนเปลี่ยนเป็นความเย็นเกิดอะไรขึ้นครับมันก็ดับทันทีเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากใช้น้ำดับนะครับน้ำต้องพอไม่ใช่เรามีแค่ถังถังเดียวปุ๊บเทไปเติมซาดอ้าวไปเติมหน่อย ซาดเกิดอะไรขึ้นครับแรงขึ้นอยู่ดีเพราะร้อนมันอยู่
ตาฟิว
ฟิวบูมเลย
ฟิว โอเคทีนี้ครับเราจะมาดูรูปร่างของลมกัน ต้องเปิดไฟแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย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 
อุ้ย โดนัท
นี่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 มาอีกแล้วมาอีกแล้ว เฮ้ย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 นี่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  เฮ้ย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 
โดนัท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 
เดี๋ยวรอบไหนนะครับ Excuse me sir, your round is next round. Next round, yes.
วายวาย
One more, one more นะ one more time
แล้วนี่
นะ
อุ้ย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  อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย
อุ้ยจิ้มตรงกลางเลยจิ้มตรงกลางโอ้
อุ้ย
โอ้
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 โอเค
โอ
โอเค
้
เราจะมาดูนี่กัน
ทำไมถึงพูดภาษาอังกฤษได้ด้วย
พี่เก่งไง
พี่ได้สอ
พี่ได้
งภาษา
พี่
โอเคทีนี้ครับเราจะมาดูการทดลองที่พี่ชอบเฟลแล้วกันแต่นี่สวย ตอนแรกที่พี่ใส่อะไรลงไปนะแอลกอฮอล์ลงไปในถังใช่ไหมครับรอบนี้พี่ใส่แอลกอฮอล์ลงไปในถังที่เป็นปิดดูนะครับจะเป็นยังไง เหมือนเดิมครับใช้แค่แอลกอฮอล์อย่างเดียวก็คือ แอลกอฮอล์ล้างมือครับใส่ลงไป อันนี้สวยอันนี้สวย
ดูซิดูซิพี่ทำอะไร
และคน
โคเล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 
คนคนคนให้มันรอบๆเลย
โอ้
และก็เทแอลกอฮอล์ทิ้ง สิ่งสำคัญที่ต้องมีก็คือว่าแอลกอฮอล์เป็นสเปรย์ เพื่อทำให้มันแรงขึ้นให้มันอยู่ในอากาศรอบๆในถังอันนี้
มาเลย
ให้โมเลกุลมันเล็กลง เวลาเผาก็จะแรงขึ้น
ดูถังน้ำบิดเบี้ยวใช่ไหม รอดูนะ
ดูนะ
โอ้
ว้าย เฮ้ย มันน่ากลัวไหม
น่ากลัว จริงๆพี่จะบอกนะเมื่อกี้เสียงดังไหมจริงๆผมเคยใช้แก้วทดลองนะ ดังดังไปถึงล่างดังเกิน
อ๋อเหรอ
ใช่ครับแต่มันเล็กมากนะครับ
อืม
อันตรายเกินก็เลยใช้เป็น อันใหญ่ถังใหญ่ดีกว่าแล้วก็ไม่ใช่เป็นแก้ว จะปลอดภัยกว่านิดนึง โอเคทีนี้
นั่งดี
จะเป็นการทดลองสุดท้ายของเราครับเป็นการทดลองภูเขาไฟระเบิด
โอ
การทดลอง้นี้ทำไมถึงเรียกว่าภูเขาไฟระเบิดนะครับเพราะการทดลองนี้เนี่ยเราจะมาดูปฏิกิริยาระหว่างความเย็นเจอความร้อนเย็นมากๆเจอร้อนมากๆจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกัน
ๆเท้าลง
และการทดลองนี้สวยๆครับแนะนำนะครับให้
อืม
ถอยหลังชิดแถวที่2
ถอยหลังค่ะ
ชิดแถวที่2
ถอยหลังไปค่ะ
ถอยหลังมาเลย
มันน่าจะพอแล้วพอแล้ว
เก้าอี้อันนี้ด้วยนะเก้าอี้นี้ด้วย
มันต้องร้อนแน่เลย
อันนี้คือถัง น้ำเหรอ
ถังน้
เรามาดูกันทีนี้-200ครับใส่ลงไป
ขอไปดูว่าสี
ไม่ต้องดู
ไนโตรเจนใส่ลงไปนะครับแล้วตามด้วยน้ำร้อนเดือดๆเลย
นั่งดูตรงนี้
สวยงามแน่เลย
1
ดูนะ
สวยงามแน่เลยนี่
2
ว้าวอุ้ยอู
โอ้ยโอ้ย โอ้ยเย็นมาก้เลยเย็นมาก
ว้าว
ขอไปจับดูหน่อยมันเย็นมาก
เย้
ดูนะ
<laughs>
น้ำร้อนที่ผมใส่ไปกลายเป็นน้ำอุ่น
ว้าย
ว้าว ว้าว
ควัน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 เต็ม
ควันเย็นไหมควันเย็นไหม
เย็นไหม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 
และจบแล้วครับสำหรับโชว์วันนี้ครับขอบคุณครับ
เย็นไหม ขอบคุณครับพี่เรนนี่ขอบคุณพี่ก่อน
ค่ะพี่ก่อน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสนุกไหมจับควันได้นะ
สนุกไหมลูก
จับควันได้นี่ในนี้ก็ได้จับได้เย็นมาก
ขอจับ เย็นมาก
คุณพ่อคุณแม่ลองจับได้นะครับควันนี้ในนี้เย็นมากเย็นมากเลย
โอ้
เย็นมาก
เฮ้ยเย็นเย็นเย็นเจี๊ยบเจี๊ยบเลยนี่นะเอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลยคนเย็นเย็น
ตัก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  โอเค